คนทำบุญสมควรถูกหวยได้รับโชคลาภค่ะพี่น้อง ยังอยู่วัดเขาโบสถ์คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮามีคนฮักก็ย่อมมีคนเกลียดเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งจุดเนาะค่ะ ของวัดเขาโบสถ์เนาะค่ะ ผู้ใดที่มักซื้อเลข ซื้อเบอร์ เสี่ยงโชค เสี่ยงลาภเนาะค่ะ โดยเฉพาะข้าพเจ้าเนาะค่ะ โดยเฉพาะข้อยนี่ล่ะ มักซื้อเลขแฮงเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ารายได้หลักกะมาจากเลขเนาะค่ะ คุมื้อนี้เนาะค่ะ เฮ็ดงานมันบ่ได้หลายส่ำซื้อเลขเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อ อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็ซ่างเนาะค่ะพี่น้อง ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งจุดเนาะค่ะ บารมีหลวงพ่อยิ้มเนาะค่ะ ให้ตัวเลขโชคลาภแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถูกหวยรางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ มีเงินใช้หนี้ใช้สินเนาะค่ะ บ่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐค่ะพี่น้อง คนเฮาอยู่จั่งใด กินจั่งใดก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องแบบใช้ชีวิตสวยหรูดูแพงเนาะค่ะ บ่จำเป็นต้องใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าเนาะค่ะพี่น้อง บางคนเนาะค่ะ บ่ได้เว้าให้ไผเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็แล้วแต่ไผเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง บางคนอยู่บ้านหรูอยู่แพงเนาะค่ะ กินหรูอยู่แพง อยู่บ้านหลังใหญ่ๆ อย่าสิคิดว่าเขามีความสุขเนาะค่ะ บางคนเนาะค่ะพี่น้อง ได้อยู่บ้านหลังใหญ่ นอนห้องแอร์ อาจจะบ่มีความสุขส่ำคนแบบอยู่กระต๊อบน้อยๆ หรือว่าเช่าห้องน้อยๆ อยู่เนาะค่ะพี่น้อง จงเชื่อค่ะพี่น้อง บางคนที่เขามีชีวิตที่แบบเฮามองภายนอกเฮาสิบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนใช้ชีวิตหรูหรา แต่หนี้สินท่วมหัวเนาะค่ะ ก็สู้คนที่แบบกินข้าวแกงข้างถนน แต่บ่มีหนี้มีสินเนาะค่ะ คนเฮาบ่มีหนี้มีสินนี่ มันนอนหลับตั๊วพี่น้อง ถ้ามันมีหนี้มีสินมันนอนบ่หลับตั๊ว มันระแวงหน้าระแวงหลังตั๊ว คนเฮา ยิ่งมีหนี้พันโตนี่ มันแฮ่งนอนบ่หลับ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ บางคนก็ว่า โอ้ย ยามใดสิถืกเลขคุณเจี๊ยบ ยามใดสิถืกเลขละเจี๊ยบ จั่งสิได้อยู่บ้านหลังใหญ่ๆ จั่งสิได้ชีวิตแบบ ได้ใช้ชีวิตแบบหรูหราคือคนอื่น โอ้ย อย่าไปอยากใช้เถาะค่ะ จงเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองเนาะค่ะ ให้อยู่แบบผ้าขี้ริ้วห่อทองนั่นพี่น้อง มันสิปลอดภัย อย่าสิไปแบบหวือหวาอิหยังมากมาย คนเฮามันก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินหยังก็กินไป อยู่จั่งใดก็อยู่ไป ความคิดของข้อยเด้อ มันก็อาจจะเป็นแบบรสนิยมของข้อย หรือว่าความคิดของข้อยนี่แหละ คือว่ากินจั่งใดก็ได้ อยู่จั่งใดก็ได้ บ่มีหนี้มีสิน กินอิ่มนอนหลับก็พอ แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ที่เจ้าของอยากไปก็ได้ไปเบิดนั่นล่ะ ความสุขของข้อย คนอื่นอาจจะคิดแบบใดข้อยบ่ฮู้เนาะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เบิดซุคน อยากถืกเลข อยากมีนั่นมีนี่ โอ้ย คนเฮาเลขนี่มันก็ถืกยากอยู่ บางคนก็ทักมาถามเลขข้อย ส่ำนี้ให้บ่ได้บ่ บ่ให้ดอกค่ะพี่น้อง ให้ไปบ่ถืกก็ถืกด่า ก็เลยเซาให้ ก็เลยพาทำบุญซื่อๆ นี่ล่ะ บางคนก็ทักเข้ามาเนาะค่ะว่า เป็นหยังคือให้บ่ได้จั่งซั้นจั่งซี้ ก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าข้อยก็เว้าเสมอว่าได้ไปแล้วอย่าลืมทำบุญสร้างบารมี เจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็บ่ได้ ก็สิให้ข้อยว่าจั่งใดเนาะค่ะ ตามน้ำไปเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนค่ะพี่น้อง เอาตัวเลขธูปไปจุดก่อน วันที่ 1 นี่ต้องรวย ต้องเฮง ต้องปังล่ะพี่น้อง บ่รวยก็ให้มันฮู้ไป ซื้อผู้เดียว เวลาถืกแดกถืกกินก็ให้มันแดกหัวข้อยผู้เดียวนี่ล่ะ เวลาข้อยซื้อเสีย แต่ว่างวดว่างหั้นข้อยได้บนล่างค่ะ ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่างเนาะค่ะ งวดว่างหั้นบนล่างค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เวลาซื้อเลขบ่ถืกก็ให้มันกินหัวข้อยผู้เดียว ข้อยก็เลยบ่ให้คนอื่น ย้านบ่ถืกทักมาด่าข้อย บัดข้อยด่ากลับต้องรับสภาพให้ได้เด้บาด แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คนเฮาสิให้เฮ็ดแบบเฮ็ดให้มันถืกใจเบิดซุคนก็บ่แม่นเนาะค่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตให้มันถืกใจทุกคนมันก็บ่แม่นเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตไผชีวิตมันค่ะ เขาใช้ชีวิตแบบใดเขามีความสุข ก็อย่าไปตำหนิ ก็อย่าไปว่า อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเขาต้องใช้ชีวิตแบบใดเลยค่ะพี่น้อง บางคนนี่เห็นเขาอยู่แบบทุกข์ๆ ยากๆ เขาอาจจะมีเงินเก็บในบัญชีหลายกว่าพวกที่แบบอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ ก็ได้ค่ะพี่น้อง ข้อยบ่มีหยังดอก ข้อยอยากไปทำบุญหม่องใดข้อยก็ไป ข้อยอยากกินข้อยก็กิน แต่ข้อยบ่เคยนอนเว็นเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามข้อยอีหลี หาเลาะทำบุญคู่มื้อค่ะ คนซื่อเจี๊ยบอยู่ได้ย้อนบุญค่ะพี่น้อง แล้วก็ถืกเลขเล็กๆ น้อยๆ มีเงินเก็บในบัญชีนิดๆ หน่อยๆ ข้อยก็พอ